สวัสดีครับ กับผมนักเรียนร้อยไกรวิทย์ พงษ์ศิริวัฒน์ หน่วยที่ 3 คอเซเบอร์ 2 ที่ 19 ครับ วันนี้จะมาออกคำสังยุทธการนะครับ โดยที่สถานการณ์กำลังข้าศึก ข้าศึกเป็นกำลังส่วนหนึ่งของพัน ยว ที่ 123 มีกำลังพลประมาณหนึ่งกองร้อย เคลื่อนที่รุกมาทางด้านทิศเหนือ มุ่งสู่บ้านบึง บ้านโคกกระชาย และบ้านชะออม เพื่อเคลื่อนกำลังเข้าสู่อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ข้าศึกเพิ่มกำลังได้หนึ่งหมวดภายใน 1 ชั่วโมง จากบ้านห้วยสงคราม พิกัด QR 2588 จากสิ่งบอกเหตุแสดงว่ากำลังส่วนนี้จะทำการยึดอำเภอปากพลีต่อไป กำลังฝ่ายเรา ร้อยอาวุธเบาที่ 1 เป็นความพยายามหลักทางทิศตะวันตกด้านขวา บริเวณ ผป. พิกัด QR 300 9330 ถึง QR 31930 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมวดหมายเลขที่ 2 ภารกิจของเราก็คือเป็นความพยายามสนับสนุนอยู่ทางทิศตะวันออก ตั้งรับในเวลา 11:00 สิงหาคม ปี 65 ตั้งแต่บริเวณ พ.ศ. ตั้งแต่บริเวณพิกัด QR 300937 ถึง QR 307937 เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขต หมวดหมายเลขที่ 3 เป็นหมวดหนุน ตั้งรับตั้งแต่พิกัด QR 308907 ถึง QR 316937 เตรียมการสนับสนุนการปฏิบัติเมื่อสั่ง หมู่ช่างโจมตีที่ 1 อยู่ในการควบคุมของกองร้อย หมู่ปืนโจมตีที่ 3 ขั้นต้นเข้าที่ตั้งยึดยิงในพื้นที่หมวดปืนเล็กที่ 3 อยู่ในความควบคุมของกองร้อย หมวด ค 60 ช่วยส่วนรวมเข้าที่ตั้งยึดในพื้นที่หมวดหนุน การปฏิบัติ แนวคิดของการปฏิบัตินะครับ เจตนารมณ์ของ ผบ.หมวด เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึก และทำความเสียหายให้แก่ข้าศึกมากที่สุด โดยที่กลยุทธ์นะครับ หมวดปืนเล็กที่ 1 ทำการตั้งรับในการวางกำลังสามหมู่ สามหมู่ปืนเล็กเคียงกันให้หมู่ปืนเล็กที่ 1 เป็นหมู่หลักอยู่ย่านกลาง หมู่ปืนเล็กที่ 2 อยู่ทางด้านขวา หมู่ปืนเล็กที่ 3 อยู่ทางด้านซ้าย หมู่ปืนกลคอยสนับสนุนหมู่ปืนเล็ก โดยให้เข้าที่ตั้งครับ ยิงทางปีกซ้ายในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 2 โดยที่ได้รับการยิงนะครับ ความเร่งด่วนยิงสนับสนุน ทำการยิงให้กับหมู่ปืนเล็กที่ 1 2 และ 3 ตามลำดับ ค 81 ช่วยส่วนรวมมอบฉากการยิงให้หมู่ปืนเล็กที่ 1 จำนวนหนึ่งฉาก ภารกิจหน่วยรอง หมู่ปืนเล็กที่ 2 ครับ อยู่ย่านกลางนะครับ เพื่อป้องกันและต้านทานและทำลายข้าศึกในเขตนะครับ หมู่ปืนเล็กที่ 2 ครับ เป็นหมู่ความพยายามสนับสนุนอยู่ทางด้านขวานะครับ เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขตครับ แล้วก็หมู่ปืนเล็กที่ 3 อยู่ทางด้านซ้ายเหมือนกันครับ เพื่อป้องกันต้านทานและทำลายข้าศึกในเขตครับ หมู่ปืนกลนะครับ เป็นความพยายามสนับสนุน ตั้งรับในเวลานะครับที่กำหนดครับ ให้ตั้งยิงทางปีกขวาในพื้นที่ของหมู่ปืนเล็กที่ 2 นะครับ พจรท อาวุธยิงต่อต้านรถถัง อยู่ในความควบคุมของหมวดนะครับ คำแนะนำเป็นการประสานนะครับ ทุกหมู่พร้อมต้านทานนะ เมื่อพร้อมต้านทานนะครับ ให้รายงานทันทีเมื่อพบข้าศึกในพื้นที่นะครับ พร้อมเร่งด่วนในการดัดแปลงที่มั่นนะครับ หมู่ปืนเล็กจัดส่วนระวังป้องกันเฉพาะบริเวณข้างหน้าของหมู่ที่ 1 ครับ หมู่ละหนึ่งนาย นำอาวุธเข้าตีที่ตั้งแล้วก็มอบเขตการยิงนะครับ ถากถางพื้นที่เพื่อหาระยะยิงต่อเป้าหมายที่เกิดขึ้นนะครับ พรางอาวุธยุทโธปกรณ์และบุคคลนะครับ จัดทำแผนการยิงและหมู่ และแผนการจดระยะของทหารนะครับ ดัดแปลงที่มั่นเพื่อความมั่นคงนะครับ ทุกหน่วยระมัดระวังในการใช้เสียงและแสงครับ ต่อไปนะครับ เป็นการช่วยรบครับ ขนสัมภาระนะครับ ของกองพันนะครับ ตั้งอยู่ที่บริเวณบ้านหนองสองห้องครับ พิกัด QR 315950 นะครับ ขบวนสัมภาระของกองร้อยนะครับ ตั้งอยู่บริเวณพิกัด QR 314937 นะครับ ขบวนสัมภาระของกองร้อยอยู่ในความควบคุมของกองพันนะครับ บริเวณพิกัด QR 315950 นะครับ ยุทโธปกรณ์ ยุทโธบริโภคและบริการนะครับ สป 1 ให้ทหารรับประทานอาหารตามเวลานะครับ วงรอบเสบียง และสะสมเสบียงครับ ตามพิกัดที่ไว้ในกองร้อยต่อ 1 วันนะครับ สป 5 อัตรากระสุนนะครับ กระสุนปืนเล็ก กระสุนปืนกลนะครับ ตามอัตรากระสุนมูลฐานนะครับ ค 81 นะครับ 70 นัดต่อกระบอกต่อวันนะครับ ค 60 มิลลิเมตรนะครับ 60 นัดหนึ่งต่อกระบอกต่อวันครับ ต่อไปนะครับ เป็นการส่งกลับสายแพทย์และการรักษาพยาบาลนะครับ การส่งกลับใช้ทางพื้นเป็นหลักครับ ที่ปฐมพยาบาลของกองพันตั้งอยู่ในขบวนสัมภาระรบของกองพันนะครับ ที่ตั้งปฐมพยาบาลของกองร้อย ตั้งอยู่ขบวนสัมภาระของกองร้อยเหมือนกันนะครับ ที่ปฐมพยาบาลของหมวดนะครับ อยู่ทางพิกัด QR 41637 นะครับ การจัดกำลังพลนะครับ ทุกหน่วยสรุปยอดกดพลประจำวันนะครับ ส่งถึง ทก.ร้อยก่อน 07:00 ของทุกวันนะครับ มีการพลเรือนนะครับ ห้ามทำร้ายหรือรื้อถอนทรัพย์สินของราษฎรโดยเด็ดขาดนะครับ การบังคับบัญชาและการสื่อสารนะครับ การบังคับบัญชาและการสื่อสารนะครับ ทก.ร้อยตั้งอยู่พิกัด QR 316937 นะครับ ทก.หมวดอยู่บริเวณพิกัด QR 3146837 ครับ โดยนี้ ผบ.หมวดไม่สามารถควบคุมการปฏิบัติได้นะครับ ให้รอง ผบ.หมวด และ ผบ.หมวดปืนกลนะครับ ปฏิบัติหน้าที่แทนตามลำดับนะครับ การสื่อสารนะครับ รปส ฉบับปัจจุบันนะครับ มีผลบังคับใช้ตลอดการตั้งรับนะครับ สนับสนุนการยิงฉากป้องกันขั้นสุดท้ายในเวลากลางวันนะครับ และในเวลากลางคืนใช้แสงสีพลุสีแดงสองช่อในการหยุดยิงตามคำสั่งนะครับ นามเรียกขานนะครับ ผบ.หมวดปืนเล็กนะครับ ใช้ทองหนึ่งครับ รอง ผบ.หมวดครับ ใช้ทองคำสองครับ ผบ.หมวดปืนกลใช้ทองมาครับ ผบ.หมวดปืนเล็กที่ 1 ครับ ใช้ทองมีครับ ผบ.หมวดปืนเล็กที่ 2 ครับ ใช้ทองมีสองครับ ผบ.หมวดปืนเล็กที่ 3 ครับ ใช้ทองมีสามครับ สัญลักษณ์บอกฝ่ายครับ สัญลักษณ์ผ้าพันคอหน่วยคลิปสีฟ้าครับ เสียงสัญญาณถามเดินไกลตอบเสาไฟ ทัศนะสัญญาณถามข้าพเจ้าพร้อมแล้วท่านพร้อมหรือยัง ตอบข้าพเจ้าไม่เข้าใจนะครับ มีใครสงสัยอะไรหรือไม่ครับ หากไม่มีนะครับ ขณะนี้เวลา 17:30 ขอจบการปฏิบัติเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ